You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile นะครับผมเติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคิมมีร้านมาแนะนำนะครับนั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมใช้เพียงแค่เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครในการเติมนะครับเพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะเดี๋ยวจะหาไม่เจอนะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านนะครับผมมีโปรไฟลุกนะครับเติม UC คุ้มๆเลยนะครับผมเดี๋ยวคิมจะแปะลิงก์เติม UC ไว้ใต้ description นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ย อาร์ พี Season สิบหก เข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็ใครที่อยากเติม อาร์ พี นะครับเติมได้ที่ Richman Shop ได้เลยนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากติดอินเทอร์เน็ตนะครับคิมแนะนำเป็น Net ทู Super Fiber นะครับจะมี คิว อาร์ Code ตรงมุมขวาล่างของจอนะครับผมสแกนได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยนะครับว่ามาจาก O R เก้าหก นะครับ
ไปล่าล่าสามมันเลย ส พอมันเริ่มสตรีมหนักมันเลยเข้าไปพอช่องเลย คนเบิ่งกันหนักเลย
Watch out!
ยิงอิหยังของฮาวะ ขนมเนี่ยตัวแล้ว หนีอยู่ไหนแล้วก้า เร็วขนาดนั้น โอเคเอ้ยมาแสดงตะกี้กันนี่เออถ้าถ้าหาได้ไอ้นั่นฮะก็ว่าให้ยืมหัวคิมาก่อนเพราะว่าตังค์มีเตียรอได้เงินนะเดี๋ยวถ้าขยันแหนมน้อยขยันลงคลิปทุกวันก็นี่ว่าอยู่ไหนนี่วิดี
Watch out!
เอ้ยลั่นไปเลยหัวข้างหัวหลังรถนะยิงบ่ตายนะตามน้อยมันโหลดมาสองตัวไอ้ข้างหัวเนี่ย
Marked a location.
สีเขียวอยู่ข้างหัวแคมฮอนเลยตัวแตกนะฮะมันยิงบัดเสื้อเขียวบัดบาเห็นตัวมันพุ่งออกมาพอดีไงก็เลยต้องจิตต้องใจ
Watch out!
เจ็บหินบน
Marked a location.
เออเออซ้ำตัวไหนวะนี่คือคิ้วนะเออบัดเดี๋ยวนี้มันนวงๆเด้บ่ฮู้น่ะนะเวลา iPad ร้อนเลยนี่นะต้องให้มันเย็นอ่ะ
Watch out!
จะเป็นสไนป์แบบโป้งโป้ง ผมโพว่ะ โพหน่อยค่ะ อีอี เรื่องว่ะ เฮ้ยโดนเหมือนกันเว้ย โดนเหมือนกันเว้ย กระจอก